เนี่ยคือ 2,924,934 ดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทย
101,296,314 บาท
นะ
101 ล้านโดยประมาณค่ะ
ไม่ได้ใครยืมด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้น นักข่าวรายงานว่าอาจจะเป็นเรือนเดียวกับที่บินกลับมาเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมปีที่แล้วก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ภาพบนเครื่องบินภาพนี้น่าจะเป็นเรือนเดียวกันนะคะ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวซึ่งเราตามกันดูต่อ เมื่อวานนี้แน่นอน มีบรรดา ประเทศต่างๆร่วมกันแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ไม่ว่าจะเป็นเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยมาร์ค กูดดิ้ง ก็โพสต์ข้อความว่าตั้งตารอจะทำงานร่วมกัน ตามแผนความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ เพื่อบรรลุการเติบโตความมั่นคงและประเด็นสำคัญเร่งด่วนอื่นๆสหรัฐก็เช่นเดียวกันครับผู้ชม
ค่ะ
โรเบิร์ตเอฟโคเล็กเอกอัครราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทยก็โพสต์แสดงความยินดี
ขอแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรตั้งตารอที่จะได้ทำงานกับนางสาวแพทองธารและรัฐบาลใหม่
ขณะที่น้ำตรีนเรนทราโมดีของอินเดียก็โพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์แสดงความยินดีเช่นเดียวกัน
อวยพรให้ดำรงตำแหน่งประสบความสำเร็จนะคะ
หรือนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
อันวาอิบราฮิมก็ร่วมแสดงความยินดีกับคุณแพทองธารค่ะ ที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นนายกรัฐมนตรีอายุน้อยที่สุดของประเทศไทย
ขณะที่เมื่อวานนี้ ช่วงหนึ่งมีนักข่าวต่างประเทศถามถึงความสัมพันธ์ไทยจีนท่านผู้ชม
From China Media Group. Can you comment on your policy and relation between Thailand and China? Thank you.
Thailand and China, we have a good relationship for a long, long time. Every time that I have a chance to meet with all the leaders from China, we all got a very warm welcome. Of course, we hope to do more with China as well. Thank you very much.
นี่ ขณะเดียวกันท่านผู้ชม คือเมื่อวันศุกร์หลังจากที่สภาผู้แทนโหวต โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีน ก็รายงานระบุนะครับตอบคำถามกรณีคุณแพทองธารขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย โดยระบุว่าจีน